สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับปินอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้จะพามารีวิวเพิ่มนะคะสำหรับในรถของรุ่นนะคะ Ranger Wildtrak ค่ะ สามจุดศูนย์ วี หก คันนี้นะคะ ที่ให้แรงม้าถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ หกร้อย แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ราคาจัดจำหน่ายนะคะ ที่เปิดตัวมาก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับในรุ่นนี้จะผลิตแค่สี่สีเท่านั้นนะคะ ก็จะมีสีดำ สีเทาดำ สีขาวนะคะ และก็สีเหลือง Lux Yellow นั่นเองค่ะสำหรับสีพิเศษสีนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทเช่นเคยนะคะสำหรับสี signature ของ Ford Ranger Wildtrak นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรที่เพิ่มเข้ามาสำหรับในรถ สามจุดศูนย์ วี หก คันนี้ นอกจากจะเป็นเครื่องยนต์ที่เพิ่มเข้ามาเป็น สามจุดศูนย์ แล้ว ตัวนี้นะคะจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ แต่ว่าอุปกรณ์ด้านหน้านะคะ ก็ยังคงเดิมค่ะ สิ่งที่ยังคงเดิมก็จะเป็นไฟหน้า matrix แบบ แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าสัญลักษณ์ Wildtrak นะคะ พร้อมด้วยโลโก้ตัว H นะคะ ที่เป็นสีเทากาไฟ อันนี้ก็ยังคงมีอยู่เช่นเดิมนะคะสำหรับในรุ่นของ สามจุดศูนย์ วี หก คันนี้นะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ล้อยางนะคะ อันนี้ upsize ขึ้นมาค่ะ จะเป็นล้ออลลอยนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วก็ทำมาเป็นแบบสี two-tone ค่ะ ให้เพิ่มความหรูหรานะคะสำหรับในรถรุ่น Wildtrak ค่ะ เป็นยางของ Goodyear เช่นเคยค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ จะเป็น สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ อันนี้มาพร้อมกับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ซึ่งล้ออะไหล่นะคะ ของรุ่นนี้ก็ให้มาเป็นล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของแก้มข้างค่ะ เราตัดคำว่า bi-turbo ออกนะคะ ก็จะปั๊มเป็น วี หก สัญลักษณ์ของ วี หก แทนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทากาไฟเช่นเดิมนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อันนี้ก็ยังคงไว้เช่นเดิม ยังเป็นเหมือนลักษณะเดิมนะคะของ Wildtrak ทุกรุ่นเช่นเดียวกันนะคะ อ่า ราวหลังคานะคะ แล้วก็ sport bar ด้านหลังค่ะ เช่นเดิมค่ะ ยังคงไว้นะคะ สัญลักษณ์ของ Wildtrak ค่ะ ด้านหลังค่ะ ไฟนะคะ เป็น แอล อี ดี แบบเต็มดวงเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนที่เปลี่ยนนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นโลโก้นะคะของ Ford จากเปลี่ยนจากสีดำนะคะ กลับมาใช้สีน้ำเงินเช่นเดิมค่ะทำให้คงสัญลักษณ์ของ Ford ได้ชัดเจนอีกแล้วนะคะ ก็กลับมาใช้ให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ สัญลักษณ์เดิมๆของ Ford นั่นเองค่ะอะคริลิก Wildtrak ยังคงมีอยู่นะคะ ตัดนะคะคำว่าสี่คูณสี่ออกไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันนิดนึงค่ะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็อะไรที่หายไปนะจ๊ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังค่ะเช่นเดิมค่ะ เดินด้วยด้ายสีส้มนะคะ สัญลักษณ์ของ Wildtrak จะเป็นเบาะหนังค่ะ แบบนี้นะคะภายใน อ่ะ อันนี้ก็จะมี เดี๋ยวไปดูฝั่ง คนขับกันบ้างนะคะ แผงข้างประตูค่ะเช่นเดิมเนี่ยนะคะ เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าค่ะ ปั๊มโลโก้ Wildtrak เดินด้วยด้ายสีเหลืองเช่นเดิมนะคะ หน้าจอ ที เอฟ ซี หลังพวงมาลัยค่ะ ปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตำแหน่งควบคุมขับสี่ค่ะ กับเครื่องสี่ล้อ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะคะ ในของส่วนของ สามจุดศูนย์ เนี่ยจะไม่ได้ให้มาด้วยนะคะ คือโดนตัดออกไปนะคะสำหรับในรุ่นของ Ranger Wildtrak คันนี้ค่ะ ก็แต่แต่ว่าก็จะเพิ่มพวกเลนช่วยรักษาให้รถเนี่ยอยู่ตรงกลางเลนนะคะ เพิ่มเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีในเจอกันในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ว่าจะมีอุปกรณ์อะไรนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวจะอธิบายกันอีกทีหนึ่งว่าระบบรักษาความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาคืออะไร ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ จะให้ถุงลมมานะคะ เจ็ดใบนะคะ ในส่วนของ Wildtrak ก็จะมีคู่หน้าค่ะ ด้านข้างสองใบนะคะ เพิ่มตรงเข่าค่ะ แล้วก็เป็นม่านค่ะ สองข้าง ฝากระโปรงก็ยังเช่นเดิมนะคะ เปิดฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ไม่มีโช้คมาให้เช่นเดิมค่ะ ก็คือเน้นว่าเราไม่ได้เปิดใช้งานบ่อยนะคะ ก็เลย Ford ก็เลยไม่ได้ให้โช้คมาด้วยนะคะ ในส่วนของฝาหน้า เดี๋ยวมาดูฝั่งผู้โดยสารด้านหน้ากันบ้างค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของที่เปิดฝากระโปรงนะคะ เช่นเดิม ภายในค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะกำลังเล็งๆนะคะ หรือว่ากำลังดูว่าเปรียบเทียบเป็นรุ่น Wildtrak สามจุดศูนย์ วี หก นะคะ หรือว่าเปรียบเทียบกับค่ายอื่นอยู่ก็สามารถดูคันนี้เป็นแนวทางเป็นตัวอย่างได้ค่ะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นไพลิสนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ Ford เคลมไว้ให้นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอุปกรณ์ความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาและหายไป เดี๋ยวเราไปต่อในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ